จึ๊บ อันนี้ซอยหยังเอ่ย
อันนี้สิเฮ็ดลาบค่ะ
เฮ็ดลาบเลยค่ะ
ค่ะ เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย
โอ้ ลูกค้าสั่งอีกแล้ว
ค่ะ
โอ้ เนื้อก็เป็นตาแซ่บเนาะ
เนื้องัวคักเด้อค่ะ
มีทั้งตับ อันนี้เขาเอิ้นอีหยัง
อันนี้เครื่องในค่ะ ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วดำ
ริ้วดำ แต่ทำไมไม่ดำ
ขาวเด้อค่ะนี่ อันนี้เนื้องัวน้อยค่ะ
เนื้องัวน้อย
คันงัวเฒ่ามันก็สิดำแน่ เนื้อน้อยก็ออกขาวๆแน่
เป็นตะพอยเนาะ
พอยดีเด้อค่ะ
เป็นตะพอย เป็นตะพอย อันนี้แม่นหยังล่ะ ผักกินกับก้อยบ่นี่
จ้า
ผักหนอกอย่างดี
ผักหนอก
ค่ะ ใบบัวบก
ใบบัวบก
แก้ช้ำอกช้ำใน อร่อยด้วย
เอ๊ะ
อันนี้นางเลิศ
อันนี้ใส่อ่อมนะคะนี่
นะคะ
ต้นหอมนะคะ
อันนี้จะไปใส่อ่อมใช่ไหม
ค่ะ อ่อมจะเสร็จแล้วนะคะ
โอ้
ตามด้วยค่ะ
แกงเป็นตาแซ่บแท้เนาะ โอ้ ใส่หยังแน่ ใส่มะเขือแน่
ใส่บักเขือ ใส่ตะไคร้ พริกสด ใบมะกรูด มีแต่สมุนไพรเด้อค่ะ
อันร้านอื่นเขาคือใส่แก๊ส แล้วเจ้าคือใส่เตาถ่านแหม
เตาถ่านมันหอมดีเจ้าค่ะ
โอ้ ใส่เตาถ่านแหม
คันคนฟ้าวก็
ต้องรอ
ต้องรอนะคะ
<laughs> ถ้าอยากกินแซ่บต้องรอ เพราะว่าร้านนี้ใช้เตาถ่าน โอ้โห คุณพิเศษ คุณสมบัติพิเศษคือเตาถ่าน
เตาถ่านเดือดโพลานโพลานดีบ่คะ
คัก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  หอมเนี่ย หอมแล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว
เริ่มหอมแล้วบ่
หอมแล้ว หอมแล้ว
เอาขมบ่คะ
เอาขมหน่อยนึงค่ะ
ขมนิดๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ เอาปานกลาง ไม่เอาขมแปะตาย
นิดนึง
ไม่เอาขมแปะตาย เอาขมปานกลางค่ะ
คุณผักหนอกก็งาม ผักอีเลิศก็งาม
โอ้ย คัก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 
คักคักคักเบิ่ง
โอ้
เดือดแล้วนะคะนี่
เดือดแล้ว เดือดแล้ว
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวก็ใส่ผักใส่อะไรลงไปนะคะ แซ่บนัว
เป็นตานัวหายแฮะ
ซิมๆ เบิ่ง
ซิมแล้วมันสิบ่อยากยา มันสิแซ่บไปหน้า
เบิ่งซอย
กลิ่นหอมห่วยห่วยเลยเนี่ย เตะดังทวนทวนอยู่ไหม
เดี๋ยวซอยตับอะ
กำลังซอยตับ อันตับนี่ไปใส่หยังนี่
ตับก็ใส่ร่วมกันล่ะ
โอ้ แกงอ่อมก็ใส่ตับพร้อมบ่
อันนั้นมีตับแล้วค่ะ
โอ้ อันนี้มีตับแล้ว อันนั้น
ใส่ลาบ ใส่
อันนั้นจะใส่ลาบ อันนี้มีครบ เครื่องในมีครบใช่ไหมคะ
ค่ะ เครื่องในมีครบ เหลือแต่เนื้อสดจะลงค่ะ
โอ้ เหรอคะ กับผักอะไรนะ ผักนางเลิศ
ผักคุณเลิศ
ผักคุณเลิศ โอเค
ใส่ผักแล้วนะคะ
โอ้โห กลิ่นเตะดังทวนๆ แล้ว
แล้วก็จะใส่อันนี้ลงค่ะ คนๆ ค่ะ
อุ้ย อายทวนทวน
นี่ค่ะ
โอ้ สิเสร็จแล้วบ่นี่คะ
สิเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วกันแล้วล่ะ
โอ้
เดือดนิดนึงนะคะ
ลงท้ายต้องใส่ข้าวคั่วด้วย
ค่ะ
ใครอยากได้สูตรก็จำเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ร้านอาหาร
ร้านอาหารบ้านเฮาเด้อค่ะ
ร้านอาหารบ้านเรา บ้านเรา ร้านวังสิม ป่าปาก อำเภอป่าปาก จังหวัดนครพนม ซิมเบิ่งดู แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
ขมอำลำแซ่บค่ะ
แซ่บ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 
ขมนิดนึง
ขมปานกลาง
บีแท้ออกขมหวานๆ เด้อค่ะ บีแท้
โอ้ มีบีแท้ใส่พร้อม
บีแท้เด้อค่ะ บ่มีบีปลอมเด้อ
โอ้ มันก็คักค่ะแม่
นี่นะคะ
โอ้ย สมมาเป็นตาแซ่บแท้อันนี้
เอามาบัด
ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วตอนนี้
ข้าวคั่วลงไปแล้วนะคะ
ข้าวคั่วทำไมต้องใส่ตามหลังคะ
เอาใส่ตามหลังค่ะ เพื่อความหอมนะคะ
อ๋อ มีเทคนิคด้วย
ค่ะ ถ้าเข้าไปในนั้นมันจะไม่ได้นะคะ
อ๋อ ต้องใส่ตามหลัง เวลาปรุงหม้อแล้วใส่ข้าวคั่วตามหลัง
ขมอำลำแซ่บเลยค่ะ ซิมดูสิคะคุณ โอเคไหมคะ
อุ้ย แซ่บเป็นตาหน่าย
ตักหลายๆ ตักกัน ตักเครื่องในใส่น้ำ
แซ่บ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  เดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะคะ
นี่ค่ะ เอา อร่อย เอาตับ ค่ะ อร่อย ดูสิคะนี่ ลองตับดูสิคะ
นี่ค่ะ สิลองค่ะ คุณยายแดงสิลองตับค่ะ
คุณยายแดง อ่ะ แดงเป็นยังไงคะ
อือหือ อร่อยค่ะ
เป็นไง แซ่บบ่คะ
แซ่บค่ะ แซ่บ
แซ่บนัว
แซ่บนัวลำ
แซ่บนัว
เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อม
เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมนี่ค่ะ ตัก
ใส่ข้าวคั่วอีก
ในคะถุง เอาหม้อ